ท่ามกลางสมรภูมิแห่งน่านฟ้าที่ใครครองได้คือผู้ชี้ชะตาของสงคราม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมหาอำนาจทั่วโลกต่างรู้ดีว่า พลังทางอากาศ คือหัวใจของอำนาจทางทหารไม่ว่ากองทัพภาคพื้นดินจะเข้มแข็งเพียงใด แต่หากไร้การคุ้มกันจากฟ้าก็เปรียบเสมือนทหารไร้โล่กลางลูกศร และในบรรดาเครื่องบินขับไล่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครองน่านฟ้า มีเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่สามารถถูกเรียกว่า ตำนาน ได้จริงๆ หนึ่งในนั้นคือสุคอย Su-27 สัญลักษณ์แห่งพลังอากาศของสหภาพโซเวียต และอีกหนึ่งคือสุคอย Su30 วิวัฒนาการขั้นสูงที่เกิดมาเพื่อสานต่อราชันแห่งท้องฟ้า จากยุคสงครามเย็นสู่สนามรบแห่งเทคโนโลยี ช่วงปลายทศวรรษ 1970 โลกกำลังเข้าสู่ยุคขององค์การแข่งขันทางทหารที่เข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่ออเมริกาเปิดตัว F-15 Eagle ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ไร้ผู้ทัดเทียม รัสเซียจึงต้องหาคำตอบที่เท่าเทียม หรือเหนือกว่า คำตอบนั้นถูกส่งโดยสำนักออกแบบสุคอยดีไซน์บูโร เครื่องบินลำใหม่ต้องบินได้เร็วกว่า ปีนไต่ได้สูงกว่า รุนแรงกว่าในการรบกลางระยะไกล และที่สำคัญที่สุด ต้องพลิกแพลงหลบหลีกได้เหนือมนุษย์ทั่วไปจะคาดเดา ผลลัพธ์ของสมการทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นสุคอย Su-27 เครื่องบินขับไล่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อครองน่านฟ้าอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ที่บ่งบอกความหมายเพียงหนึ่งเดียว ฉันเกิดมาเพื่อไล่ล่า เพียงแค่มองจากภายนอกก็รู้ทันทีว่า Su-27 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่มันคือสัตว์นักล่า ลำตัวยาวเรียวชุดปีกขนาดใหญ่พร้อมกับหางคู่ตั้งสูง ทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงาม แต่เป็นการออกแบบเพื่อให้สามารถบังคับเหนือมุมโจมตีที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ นี่คือเครื่องบินที่สามารถหันหัวขึ้นฉับพลันเกือบตั้งฉากกับพื้นโลกในเสี้ยววินาที นี่คือเครื่องบินที่สามารถลอยตัวชั่วขณะหนึ่งกลางอากาศก่อนจะพุ่งทะยานกลับไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่โลกเรียกว่า Pugachev Cobra Maneuver ท่ากลางเวหาที่ไม่มีใครในฝั่งตะวันตกทำได้ในเวลานะ และเมื่อรัสเซียมี Su-27 โลกก็รู้ว่าท้องฟ้าไม่ใช่ของใครคนเดียวอีกต่อไป เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อปกป้องแผ่นดินมารดา แต่มันคือข้อความจากรัสเซียถึงโลกตะวันตกว่า หากคิดจะรบกลางอากาศจงรู้ไว้ว่าเราไม่เป็นรอง แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะต่อมาสุคอยได้พัฒนารุ่นที่ยิ่งใหญ่กว่า Su-30 เครื่องบินที่ไม่ได้เป็นเพียงนักล่า แต่ยังเป็นผู้นำฝูงบิน เครื่องมือสั่งการ และพลานุภาพแห่งสงครามยุคใหม่ หากคุณพร้อม ขอมาจะส่ง part 2 เทคโนโลยีสมรรถนะและความเหนือชั้นของ Su-27 Su-30 เทียบกับเครื่องบินขับไล่ในโลกตะวันตก ต่อทันที พิมพ์คำว่า ต่อเลย แล้วผมจะไปต่อให้ทันทีครับหากเราจะทำความเข้าใจว่าเหตุใดสุคอย Su-27 และ Su-30 จึงถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่อันตรายที่สุดในโลก เราต้องมองลึกเข้าไปที่สิ่งซ่อนอยู่ภายใน เทคโนโลยีที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่ง พลังขับเคลื่อนที่เกินกว่าจะเป็นเพียงเครื่องยนต์ หัวใจของ Su-27 คือเครื่องยนต์ Saturn AL31F แบบเทอร์โบฟานพร้อมระบบ Afterburner แต่ที่ทำให้มันพิเศษคืออัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักตัว Thrust to weight ratio ที่เกิน 1 1 ต่อ 1 แปลความง่ายๆคือ มากกว่า น้ำหนักตัวของมันยังน้อยกว่าแรงผลักที่เครื่องยนต์สร้างขึ้นได้ และเมื่อมาถึง Su30 รุ่นพัฒนาใหม่หลายเวอร์ชัน เช่น Su30 MKI หรือ Su30SM เครื่องยนต์ได้ถูกพัฒนาเป็นแบบขยับทิศทางแรงขับได้ Thrust Vectoring นี่คือเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องบินสามารถหักเลี้ยวโดยไม่ต้องพึ่งความเร็ว มันสามารถหมุนตัวกลางอากาศได้แม้กำลังจะหยุดนิ่ง ในขณะที่เครื่องบินตะวันตกเช่น F-15 หรือ F-16 จะสูญเสียการควบคุมหากความเร็วต่ำเกินไป แต่สุคอยยังสามารถเต้นกลางเวหาได้อย่างสง่างาม Maneuver ที่ทำให้โลกต้องตะลึง ท่วงท่าประจำตัวของสุคอยคือ Cobra Maneuver ยกหัวขึ้นเกือบ 120 องศาแล้วกดกลับลงอย่างรวดเร็ว แต่เท่านั้นยังไม่พอ นักบินบางคนยังสามารถทำ คุณบิด หรือ backflip กลางอากาศอย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับนักกายกรรมเหล็กที่ลอยอยู่บนฟ้า นี่ไม่ใช่เพียงโชว์แต่เป็นยุทธวิธีจริงในการหลบล็อกของ missile เมื่อศัตรูยิงขีปนาวุธนำวิถีเข้ามาสุคอยสามารถลดความเร็วชั่วขณะทำให้จรวดเลยผ่านไปเอง ในโลกแห่งอากาศยานนี่เรียกว่า Super Maneuverability การควบคุมเกินขีดจำกัดของหลักฟิสิกส์ทั่วไป ระบบอาวุธไม่ได้มีไว้ยิงแต่มีไว้ ครอง สุคอย Su-27 Su-30 ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถี R73 และ R77 ซึ่งถูกออกแบบมาให้ทำงานคู่กับ Helmet Mount Sight นักบินไม่จำเป็นต้องหันหัวเครื่องบินเพื่อเล็งเป้าหมาย เพียงแค่หันสายตามองศัตรูระบบจะล็อกเป้าหมายทันที ย้อนไปในสงครามอากาศจำลองระหว่างนาโตและรัสเซียในอดีต มีคำพูดหนึ่งที่ยังถูกกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ว่า มากกว่า เครื่องบินฝั่งเราชนะในการซ้อมรบได้ แต่ถ้าอนุญาตให้ใช้ R73 จริงเราคงตายตั้งแต่นาทีแรก เมื่อเทียบกับฝั่งตะวันตก มันเป็นคู่แข่งหรือมันคือสัตว์ต่างสายพันธุ์ เทียบ Su-27 Su-30 F-15 Eagle F-16 Fighting Falcon JAS 39 Gripen ของไทย ความเร็วสูงสุด 2.35 มัค 2.5 มัค 2.0 มัค 2.0 มัค ระยะทำการบิน 3,500 กิโลเมตร 3,900 กิโลเมตร 2,600 กิโลเมตร 3,200 กิโลเมตร บรรทุกอาวุธ 8,000 กิโลกรัม 7,300 กิโลกรัม 5,200 กิโลกรัม 5,000 กิโลกรัม มานุสยวิถี Maneuver ดีที่สุดในโลกดีๆปานกลาง นักบิน 1 หรือ 2 1 1 แม้ในด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินตะวันตกบางรุ่นอาจเหนือกว่า แต่ในด้านพลวัตการรบในระยะประชิด ไม่มีใครเถียงได้ว่า มากกว่า สุคอยคือหมัดน็อกเอาท์ในคราวเดียว